เนาะ
มัดให้บางปัด
จับสกอมา
พุ่งตะแม่ ไปตะควาน ฮาโตอยู่ปาอมโอจ้า
จ้า
นี่มีแต่ยอดสวยๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ คนที่กำลังเก็บอยู่นี่ก็คือ พี่สะใภ้ของแม่ผึ้งเองค่ะปานูค่ะ ปานูนะคะ ที่แม่ผึ้งเคยพาเพื่อนๆไปชมสวน ก็จะเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้เนาะปานู เป็นที่ที่พี่สาวของแม่ผึ้งที่ป้าเสียมแกเคยมาเช่าอยู่เนาะ แต่ตอนนี้แกหยุดอยู่ที่นี่แล้วแกไปอยู่ที่สวนที่ซื้อใหม่เนาะ ตรงนี้ก็เลยปนูมาทำต่อนะคะ เจ้าของสวนนะคะนี่ มีที่นี่อีกกี่ไร่นะคะป้า
14 ไร่
14 ไร่นะคะ ตรงนี้นะรวมทั้งเป็นที่นาแล้วก็ที่ไร่ไอ้ที่สวนเนาะ
จ้า จ้า
แล้วก็มีต้นขี้เหล็กเยอะมากเลย นี่เลยเดี๋ยวเรามาเก็บขี้เหล็กกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่ใส่ถุงนี้เลยป้านี่ ขี้เหล็กสดๆจ้าดูสิเยอะเลย โอ้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่ผึ้ง108 Life ค่ะวันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาทำขี้เหล็กตากแห้งนะคะ นี่ก็คือขี้เหล็กนะคะยอดอ่อนๆนะแม่ผึ้งไปเก็บมานะคะ เมื่อวานเนาะ แต่ว่าแม่ผึ้งจะไม่ได้มาต้มนะคะแม่ผึ้งจะเอามาตากให้แห้งนะคะแล้วก็เก็บไว้ เวลาเราจะเอามาแกงเราค่อยเอามาแช่น้ำแล้วก็เอามาต้มน้ำร้อนต้มเหมือนที่เราต้มแกงขี้เหล็กปกติเนาะพอเราเก็บขี้เหล็กมาได้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็นำมารูดใบแบบนี้เนาะ แต่คลิปนี้แม่ผึ้งไม่ได้รูดให้ชมนะคะเพื่อนๆเพราะว่าขี้เหล็กมันเยอะตอนที่รูดก็ฝนก็ตกด้วยเนาะแม่ผึ้งก็เลยรูดให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาล้างกันก่อนจ้ะเราก็ต้องล้างให้สะอาดเนาะ ล้างขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กเยอะเลยเป็นกะละมังนะคะ ล้างก่อนเนาะเพราะว่าอาจจะมีฝุ่นขี้ดินขี้ทรายอะไรเนาะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วแม่ผึ้งก็จะแบ่งออกเนาะให้เขาสะเด็ดไวๆเนาะ เพราะว่าเขาเยอะเนาะแบ่งออกสัก2ตะแกรง อันนี้คือยังไม่ได้เอาไปตากนะคะให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนเดี๋ยวเราจะเอาอะไรมาหนุนข้างล่างเนาะให้เขาสูงๆให้น้ำเขาไหล ออกมานะคะ แม่ผึ้งก็ได้ผึ่งเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าแม่ผึ้งได้ล้างน้ำออกนะคะ ผึ่งให้เขาสะเด็ดน้ำสักหน่อยแล้วก็ให้น้ำเขาแห้งก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่มีแดดด้วยแหละ ตากได้วันนี้ก็ไม่แห้งเนาะ 2-3 วันละมั้ง นี่นะคะ แม่ผึ้งก็ผึ่งแบบนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือใบขี้เหล็กนะคะที่แม่ผึ้งได้ล้างน้ำแล้วก็ ผึ่งเนาะผึ่งแดดผึ่งให้น้ำเขา สะเด็ดให้แห้งนะตอนนี้น้ำเขาก็แห้งแล้วนะคะ แต่ว่าใบขี้เหล็กก็ยังสดอยู่เนาะ แต่พรุ่งนี้แม่ผึ้งก็จะมาตากแดดก็จะตากไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดเลยนะคะเป็นครึมๆแบบนี้เลยทั้งวัน เนาะไม่มีแดด นะคะ ขี้เหล็กแห้งก็เป็นการถนอมอาหารนะคะเพื่อนๆบางทีอ่ะ ขี้เหล็กไม่มียอดให้เราเก็บนะไม่ใช่ว่าเขาจะมีตลอดทั้งปีนะ ถ้าต้นสูงเราก็จะไม่สามารถขึ้นไปเก็บได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็ตากแห้งเอาไว้ทำกับข้าวเนาะเป็นการถนอมอาหารนะคะ เดี๋ยวพรุ่งไอ้วันนี้แม่ผึ้งก็จะตากเพียงแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ผึ้งก็จะเอามาตากใหม่นะคะที่2ของการตากขี้เหล็กของแม่ผึ้งนะคะ
วันนี้เป็นวันที่
นี่นะคะ ยอดขี้เหล็กเนาะเขามีแต่ยอดอ่อนๆนะคะเขาก็เลยเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แม่ผึ้งก็ใช้แผ่นฟอยล์แบบนี้นะ นี่นะคะ วันนี้ถ้ามีแดดแรงก็คงจะแห้ง ไปเยอะเลยเนาะ เมื่อวานไม่มีแดดเลยนะคะเพื่อนๆแล้วเมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนนะคะ นี่นะ แม่ผึ้งตากที่สวนหลังบ้านนะคะ ปลอดภัยนะ เพราะว่าทางเข้าก็เป็นประตูปิดเนาะหมาไม่สามารถจะเข้ามาได้นะยกเว้นไอ้โคก <laughs> โคกมา7 โมงนะคะนี่7 โมง 7 โมงแล้วแดดแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันค่ะนี่นะคะแม่ผึ้งก็ได้ กระจายขี้เหล็กเนาะแม่ผึ้งจะมาตากอีก ก็จนกว่าเขาจะแห้งเนาะแต่ ส่วนเป็นใบเขาแห้งแล้วเริ่มแห้งแต่ว่าที่เป็นก้านยังไม่แห้งเนาะ จะตากให้แห้งสนิทนะคะ วันนี้วันที่2 พฤษภานะคะแม่ผึ้งจะไปตัดไม้ไผ่ที่สวนของพี่สาวนะคะ ก็จะตากเอาไว้ก่อน พอถึง3 โมงแล้วแม่ผึ้งก็จะเก็บเข้าร่ม เนาะนี่ก็คือกระท่อม นะคะ กระท่อม หลังบ้านของแม่ผึ้งเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีฝนนะคะดูฟ้า อากาศดีค่ะ แต่ตอนสายอาจจะฝนตกก็ได้เนาะ แม่ผึ้งก็จะเก็บเอาไว้ในร่มก่อนแล้วก็จะไปสวนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันค่ะ ว่าอีกกี่วันขี้เหล็กจะแห้งดีนะ ขี้เหล็กของแม่ผึ้งก็ แห้งแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะ แม่ผึ้งคิดว่าเขาแห้งพอที่จะเก็บได้แล้วนะคะ ตากไป3 วันเต็มๆเนาะไม่มีแดดเลยเนาะ วันนี้ตอนบ่ายมีแดดแม่ผึ้งก็เลย จะมาเก็บขี้เหล็กแล้วนะคะแห้งได้ที่แล้วนะ อันนี้ก็คือที่แม่ผึ้งเก็บ รวมกันแล้วนะคะก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยใบเขากรอบเนาะ นี่นะคะแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันจ้าเดี๋ยวเราจะเอาไปชั่งดูนะว่าขี้เหล็กทั้งหมดนี้ได้กี่ขีด ถึงกิโลหนึ่งไหมเนาะ นี่นะคะ ในถุงนี้5 ขีด กับอีก40 กรัม นะคะ แม่ผึ้งมีเศษอันนี้อีกนิดนึงนะแม่ผึ้งแบ่งออกเนาะ จะได้6 ขีดนะคะ6 ขีด 20 กรัมนะคะ ขี้เหล็กกองใหญ่ๆเลยที่แม่ผึ้งตากนะคะนี่ ได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาแห้งนะคะ แบบว่าเอามาต้มคืนชีพเขาน่ะ เขาจะได้เยอะมากๆเลยนะ เราแกงได้หลายครั้งเลยค่ะ เนาะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ